สวัสดีทุกท่านครับ ผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลวันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม 67 นะครับ วันนี้ ทนายจะมาทำ เรื่องของ ป้าบัวผันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอดี ตามข่าวว่า รองผู้บังคับการตำรวจภูธร รักษาการแทน สถานีตำรวจภูธรอรัญญประเทศที่เกิดเหตุนะครับ เขาได้ ให้ข่าวนะครับให้ข่าวพูดผ่านสื่อว่า ทนายก็ลอกคำพูดมานะครับแต่ถ้าท่านฟังเองแล้วกันนะครับว่าจะมีความรู้สึกยังไง ท่าน รองผู้บังคับการเนี่ยท่านได้บอกว่า อย่าใช้คำว่าแก๊ง ใช้คำว่าน้องๆที่จับกลุ่มกัน นะครับ คือ ตอนนี้ สื่อสังคมออนไลน์หรือประชาชนเนี่ย จะไปเรียก ห้าเขาเรียกว่าห้ากุมารหรือห้าอะไรก็แล้วแต่ นะครับในเชิงว่าประนามนะครับบางคนก็เรียกห้าเดือนนรกห้าเปรตมาเกิดอะไรก็ว่ากันไป แล้วท่านรองเนี่ยท่านก็ได้ออกมาพูดชัดเจนว่า อย่าไปเรียกเขาว่าแก๊งนะครับให้เรียกเขาว่าน้องๆที่จับกลุ่มกัน และบางส่วนเนี่ย หมายถึงว่าพวกน้องๆเนี่ยเขาทำไม่เรียบร้อย เขาทำไม่เรียบร้อยซึ่งคำพูดของท่านรองเนี่ยมันดูแล้วมันก็เลยดูขัดกับความรู้สึกของคนส่วนเยอะนะครับว่าไอ้คำว่าไม่เรียบร้อยคืออะไรไอ้การที่ไปรุมฆ่าผู้หญิงอายุมากเนี่ยเขาเรียกว่า ฆาตกร หรือว่า เป็นการทำไม่เรียบร้อย นะครับ ซึ่ง การที่ผู้ใหญ่อย่างเนี้ยออกมาพูดเนี่ย มันเหมือนกับ ไปปกป้อง เด็กทั้ง5คนมากเกินไปหรือเปล่าทำไมต้องไปพูดลักษณะถึงคำว่าอย่าไปเรียกว่าแก๊งใช้คำว่า น้องๆที่จับกลุ่มกันทำอะไรไม่เรียบร้อย ถามว่าเด็กทั้ง5เนี่ยอยู่ในสถานธัญสถานเด็กเนี่ย คุมขังเด็กเนี่ยเขาจะรู้หรือว่าสังคมเขาคิดยังไง นอกจากตำรวจไปบอกว่าตอนนี้สังคมกำลังรุมประณามคุณหรือพ่อแม่ไปบอกแต่ถ้าพ่อแม่ไม่ไปบอกหรือสังคมไม่ไปบอกนะหรือตำรวจไม่ไปบอกนะเด็กมันไม่รู้หรอกครับจริงๆปล่อยให้ประชาชนเนี่ยเขา ระบายความรู้สึกออกมาบ้างนะ ดีฝ่าที่จะมาเหมือนกับมาบราบประชาชนหรือเปล่า นะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เด็กทั้ง5คนเนี่ยทำไปเนี่ยมันรับไม่ได้ นะครับอย่าว่าคำว่าแก๊งเลยคำว่าฆาตกรหรืออาชญากรหรืออะไรก็แล้วแต่ใครอยากจะพูดก็พูดไปมันเป็นสิทธิของ ประชาชนเนี่ยที่เขารับสิ่งที่เกิดขึ้นเคสนี้ไม่ได้แล้วเขาจะพูดก็เรื่องของเขาพูดไป นะครับ ถ้าไม่มีคนเอาไปบอกเด็ก เด็กเขาไม่รู้หรอกครับ5คนนั้นไม่รู้หรอกว่าสังคมเนี่ยเขาประณามพวกเขาเด็ก5คนนี้ยังไงนะครับแต่การที่ท่านเป็นถึงผู้ใหญ่มารักษาการ ที่สภ.อรัญเนี่ย สถานีตำรวจภูธรอรัญเนี่ย แล้ว มาให้ความเห็นอย่างเงี้ยสังคมมาเลยดูว่าแปลก นะครับแล้วก็เหมือนกับ ก็ได้พูดต่อไปว่า บอกกับพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยและให้ไปบอกลูกๆหลานๆนะครับ ว่า เด็กพวกเนี้ยก็คือต่อไปก็คือเป็นลักษณะเหมือนเยาวชนของชาติเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศ อะไรที่ไม่เรียบร้อยนะเหมือนก็ไปสอนก็อย่าไปทำ มารวมกันทำสิ่งดีๆนะครับแล้วก็สรุปวิธีก็อย่าเรียกเขาว่าแก๊ง นะครับ ซึ่ง ท่านเนี่ยเป็นถึงในตำรวจผู้ใหญ่ยังไปหวังเด็ก5คนเนี่ยนะครับว่าเขาจะเป็นอนาคตของชาตินะครับ เป็นกำลังในการพัฒนาประเทศ นี่ขนาดเด็กนะครับเด็กขนาดนี้เขาจะทำอย่างนี้ถ้าเขาโตขึ้นเนี่ยเขาจะมาพัฒนาประเทศอะไรล่ะ ใครที่ คิดว่า 2-3 ปีที่เขาไปอยู่ในทัณฑสถานเด็กเนี่ย มันจะปรับให้เขาเป็นคนดีเป็นกำลังของชาติได้เหรอ ไม่มีทางครับ มันเพียงแต่ว่ายิ่งออกมาแล้วไม่รู้โตขึ้นเนี่ยจะไปก่ออาชญากรรมที่มันร้ายแรงรุนแรงมากกว่านี้หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่าทนายไม่รู้ว่าท่านมองโลกใน บวกเกินไปหรือเปล่าหรือ เดือดร้อนแทนผู้ปกครองของเด็กหรือเปล่าที่มีคนไปประณามเด็กแล้ว ท่านก็เลยออกมาออกตัวแทน ซึ่งอันนี้นี่นะครับมันทนายฟังแล้ว ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ อนาคตของชาติ ต้องได้รับการ ฝึกฝนในสิ่งที่ดีงามเป็นกำลังของชาตินะฮะ ไม่ใช่แบบฝึกฝนในสิ่งที่เป็นอาชญากรหรืออาชญากรรมแล้วหวังว่าเป็นอนาคตของชาติ ถ้าจบมาอย่างนี้ถ้าเป็นอนาคตของชาติตำรวจรับไปอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยไหมล่ะจะได้รู้วิธีปราบโจร รู้วิธี รู้ทันพวกฆาตกรอ่ะ ใช่ไหม ซึ่งประเด็นเนี่ย ไม่รู้นะสังคมรับไม่ได้กับ คำพูดของคนระดับรองผู้บังคับการตำรวจภูธร นะครับ ก็โอเคอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นข้อเตือนใจของผู้ใหญ่ ในบ้านเมืองนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องที่คนกำลังติดตามคดีสำคัญสำคัญเนี่ย จะพูดจะทำอะไรเนี่ย ก็ เข้าใจครับเข้าใจหัวอกของฝ่าย ที่โดนจับคุมเด็ก5คนนั้นแต่ก็ต้องเข้าใจหัวอกของประชาชนด้วย หัวอกของประชาชนนะเขารับไม่ได้ นะครับ เขาก็มีลูกมีหลานมีอะไรเขาถ้าเกิด เขาก็กลัวลูกหลานเขาเนี่ย ถ้าออกไปข้างนอกบ้าน ออกไปแล้วจะเกิดอันตราย นะครับเพราะถ้าเกิดมันมีพฤติกรรมต่อเนื่องมีแก๊งเด็กนรกนี้เกิดขึ้น ทุกที่เนี่ยเพราะมันตามอย่างกันตามเลียนแบบกันเนี่ย สังคมมันอยู่ไม่ได้ครับดังนั้นสังคมอันนี้ต้อง เขาเรียกว่าต้องกดเลยนะครับกบให้มันจมดินเลยนะไม่มีใคร เด็กรุ่นใหม่จะไม่กล้าคิดลักษณะนี้เลยว่าถ้าคุณไปทำลักษณะนี้ต่อไปคุณจะไม่สามารถอยู่ในโลกอยู่ในสังคมนี้ได้ ไม่ใช่การปกป้องเนี่ยมันก็ต้องสมเหตุสมผลสมเหตุสมผล แต่ว่า มันกลายเป็นว่ามาบราฟ มา ต่อว่า สังคมหรือประชาชนที่เขา กำลัง มีความรู้สึกไม่พอใจเด็ก นะครับแล้ว มาออกตัวแทนเป็นนายตำรวจผู้ใหญ่มาออกตัวแทน ถ้าเกิด ลูกหลานของคนที่สูญเสียเขาฟังเขาจะรู้สึกยังไง นะครับอย่าว่าแต่ประชาชนหรือคนทั่วไปเนี่ยนะครับท่านลองไปสำรวจดูเลยครับ เคสที่ท่านพูดเนี่ยถามว่านักข่าวเองเนี่ยรับได้ไหมประชาชนรับได้ไหม อันไหนที่มันไม่มีทางที่มันจะฟื้นได้เนี่ย พฤติกรรมอย่างเงี้ยมันฟื้นไม่ได้ขนาดเด็กขนาดนี้13 14 ขวบมันเด็กๆอ่ะยังก่อคดีอย่างนี้เลยเนี่ย แล้วถ้า17 18แล้วเนี่ย มันจะยิ่งไม่ก่อคดีที่มันน่ากลัวกว่านี้อีกแล้ว แล้วถ้าออกมาถามว่าสังคมรอบข้างเนี่ยเขา happy ไหมโอ้ยเด็กคนนี้เพิ่งออกมาจากคุกก่อคดีไอ้ตอนนี้เด็กๆอย่างนั้นเราเข้ามารับไปโรงเรียนเลยโรงเรียนเปิดรับเลยให้เข้ามาเรียนเพราะต่อไปเขาจะเป็นอนาคตของชาติอนาคตแบบไหนล่ะครับ อนาคตอย่างเงี้ย ชาติต้องการไหม มันอาจจะเป็น เอาไปอยู่ใน ฝึกอย่างที่ทนายพูดเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติรับไปไหมเพื่อจะได้ไป หาวิธีไอ้มึงถ่ายทอดพฤติกรรมของไอ้พวกฆาตกรเด็กให้หน่อยสิจะได้หาวิธีป้องกันไม่ให้มันมีฆาตกรเด็กหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้นะครับผมว่า ผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ต้องหาทางนะครับ หาทางแก้คำพูดอันนี้ออกมาว่า สังคม มันมีความรู้สึกประชาชนเขารับไม่ได้ นะครับที่คนระดับเนี้ยระดับผู้บังคับการเนี่ยออกมาปกป้อง ในสิ่งที่ สังคมเขามองประชาชนเขามองแล้วว่าเด็กพวกนี้อนาคตเนี่ย มันมีแต่จะเลว โอกาสที่จะไปกลับตัวกลับใจมันยากครับคนที่เดินเข้าไปในคุกตารางแล้วฐานท่านก็รู้อยู่ นะครับออกมาแล้วไม่ใช่ว่า เข้าไปแล้วจะกลายไปเป็นคนดีนะครับ100 คนนี่ออกมาแล้วโอกาสที่จะกลับตัวได้เนี่ยน้อยมาก โดยเฉพาะเด็กนะครับที่มันมีพฤติกรรมมาตั้งแต่เด็ก โอเคครับจากทนายนิทัศน์ส่วนท่านอื่นจะมีความคิดเห็นยังไงก็แล้วแต่นะแต่ทนายรับไม่ได้จริงๆนะครับแล้วทนายถามคนรอบตัวทนายนะครับ โอ้เขาบอกจริงเหรอ จริงเหรอมีคำพูดนี้จริงเขาบอกโอ้ตายแล้วเมืองไทย มันเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับโอเคครับก็เป็นอุทาหรณ์อันหนึ่งนะครับว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจะพูดอะไรก็ควร นึกถึง สะท้อนความรู้สึกของประชาชนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะพูดเอาใจ ฝ่ายหนึ่งเกินไปแล้วมันจะทำให้สังคมเนี่ย เขามอง คนพูดในเชิงลบโอเคครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลสวัสดีครับสวัสดีครับ